สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ 598 Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ดูคลิป คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจเจ 598 Channel ขอบคุณในน้ำใจทุกคนนะคะ อุ้ย มายเลิฟ เจเจ ตาบวมนะคะ ทุกคน อ้วนมากค่ะ อ้วนแล้วก็บวมไปหมดนั่นแหละค่ะเนาะ วันนี้ได้ไปฟังคุณปุ้ยนะคะ คุณปุ้ยตอนเย็นรอบดึกนี้แหละค่ะเนาะ รอบดึกแต่ไม่ได้คอมเมนต์นะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ คำนวณนะคะ สูตรรายวันที่จะเอาไปลงในช่องนะคะ ก็คือเสริมจากการเราพูดข่าวสารของลุงนี่แหละค่ะเนาะ ก็คือเป็นการคำนวณหุ้นรายวันนั่นแหละค่ะ นำไปฝากทุกๆคนเนาะ และทีนี้ มายเลิฟเจ ก็เลยไม่ได้คอมเมนต์ทักทายทุกคนนะคะ แต่ก็ฟังคุณปุ้ยนะคะ พูดนะคะ เกี่ยวกับที่ เรา พูดคุยข่าวสารกันนี่แหละค่ะ ก็หลายเรื่องเนาะ ก็รวมๆกันนั่นแหละ แล้วก็ มีอยู่อันนึงที่ ทุกคนคอมเมนต์ไปนะคะ ก็คือน้องติ๊กกี้ก็คอมเมนต์ไปว่านะคะ มีโชคกับ องค์ปู่ปาริจิตนั่นแหละเนาะ แล้วก็ได้ ลาวพัฒนานั่นแหละเนาะนะคะ มายเลิฟเจ ก็ฟัง วันนี้ มายเลิฟเจ ก็เลยโอ้ยนะคะ ไปนึกถึงช่องเชฟยันนะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ ไปดูตั้งแต่เช้านะคะ ช่องเชฟยันที่ว่าสามีของแฟนนะคะ คุณป้าสมเนาะที่เชฟยันเรียกชื่อนะคะเนาะ คุณป้าสมนั่นแหละค่ะ สามี ได้จากไปนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไปเปิดฝาโลงให้ดูนะคะ มายเลิฟเจ ก็ดูนะ 453 มา ลาวพัฒนา <laughs> แต่ไม่ได้ซื้อเขาหรอกค่ะ มายเลิฟเจเจนั่งมองนะคะ แล้วเชฟยันเขาบอกอายุ 79 มันจะมาหรือ แต่เขาพูดถึงรัฐบาลไทยนะคะ ก็คือไม่ได้พูดไม่ได้คิดมาถึงใส่ลาวหรอกค่ะ แต่คิดถึงรัฐบาลไทยคิดถึงอีก2วัน3วันข้างหน้านี่แหละค่ะ เชฟยันก็บอกว่าอายุ 79 เนาะ เพราะว่าถามอายุด้วยใช่ไหมคะ อายุ 79 แล้วก็ ฝาโลงคือ 453 เชฟยันเขาก็เลยพูดว่า โอ้ย 79 จะมาอีกหรือมาบ่อยแล้วนะ เอาเป็น 453 แล้วกัน เชฟยันบอกอย่างนี้นะคะ มายเลิฟเจเจฟังนะคะ ทีนี้พอไปฟังไอ้ผลของลาวพัฒนาออกนะคะ ก็คือออก 53 ไม่ใช่สิ 3598 ใช่ไหมคะ ที่ออกไปนะ 3598 ก็คือ ออก 598 แล้วก็ออก 35 นั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจเจก็มานั่งคิด อ้าว เลข นะคะ ที่เชฟยันให้ดูฝาโลงนี่เองว่า พอมาฟังคุณปุ้ยพูดเนาะเราไปนึกถึงเชฟยันทันทีเลยเพราะว่าคุณปุ้ยก็พูดกับน้องติ๊กกี้อะเนาะนะคะคุณพี่ปุ้ยนะคะเรียกพี่ปุ้ยนะคะเพราะว่า อายุเยอะกว่า My Love JJ อยู่แต่ My Love J เก๋ก่อนอายุนะคะทุกคน <laughs> คุณพี่ปุ้ยคุณพี่แมวนะคะเนาะอายุจะเยอะกว่า My Love JJ อยู่นะคะแต่ว่า My Love J คือหน้าตามันไปก่อนอายุ <laughs> แก่เร็วค่ะอ้วนและแก่เร็วค่ะ นะธรรมชาติค่ะ ปล่อยเพราะว่า My Love J ก็ไม่ค่อยอันนี้เนาะไม่รู้จะทำยังไงคนขี้เหร่มันแต่งยังไงมันก็ไม่สวยค่ะก็ปล่อยมันธรรมชาติไปนะคะทุกคนเนาะ เรา จริงใจสักอย่างค่ะทุกคนเนาะเอาที่ความจริงใจแล้วกันเนาะนะคะหน้าตาขี้เหร่มันเลือกเกิดไม่ได้ค่ะยอมรับตัวเองนะคะทุกคนเนาะนี่แหละค่ะ My Love J ก็ไปฟังคุณปุ้ยมาเนี่ยนะคะวันนี้ได้ฟังของคุณปุ้ยคลิปเดียวเนาะนะคะก็คือแล้วก็ไปฟังของป้านะคะที่ป้า ขึ้น ไม่ได้ขึ้นไลฟ์หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเพราะว่า My Love J ดูเป็นคลิปนะคะทุกคนที่ พายุเข้าที่จำปาดงนะคะโอ้โหน้ำหลากเนาะน้ำเยอะมากเลยนะคะฝนตกแรงด้วยนะ ไอ้ป้าเขาก็กล้าเนาะถึง จะเปิดโหมดของ เครื่องบินเนาะ My Love J ก็กลัวนะคะไม่กล้าหรอกเพราะว่ามันลงถ้ามันลงแล้วมัน ไม่รู้นะเพราะว่า My Love J ดูที่ ตอนนั้นที่ My Love J ดูข่าวนะคะที่ 3-4 คนน่ะวิ่งเข้าไปหลบใต้ต้นไม้นะคะฝนตกแรงๆน่ะคือลงตรงต้นไม้นั้นเลยค่ะ ไฟลุกเลยอ่ะแล้วคนก็คือ เนาะนะคะน่ากลัวนะคะเนาะ เรา คือมันอันตรายน่ะกับโทรศัพท์นะคะ My Love JJ ก็เลยห่วงนะคะห่วงจริงๆ เราไม่รู้ว่าโทรศัพท์ของเรามันจะ อะไรเขาเรียกอะไร Wi-Fi มันจะหลุดตอนไหนใช่ไหมคะถ้า Wi-Fi มันหลุด มันก็จะไม่มีโหมดของเครื่องบินนะคะ ถ้า มันจะทำให้ฟ้าลงเพราะว่าเรา ต่อให้เรามีโทรศัพท์อยู่ในมือเราเปิดโหมดของ เครื่องบินนะคะถ้าเมื่อไหร่เน็ตหลุดน่ะโหมดนั้นมันก็ใช้ไม่ได้นะคะ My Love JJ ห่วงป้าห่วงลุงนะถ้าอยู่นอกบ้านน่ะมันไม่มีสายล่อฟ้าน่ะ อย่าไลฟ์กันเลยทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะ เพราะว่าที่เราอยู่ตามทุ่งนานะคะทุ่งนามันยัง ไม่เสถียรกับ Wi-Fi นะคะไม่รู้ว่า Wi-Fi มันจะ ตลอดต่อเนื่องหรือเปล่า My Love J ห่วงจริงๆค่ะเนาะทางที่ดีนะคะถ้าเป็นช่วงฝนอะไรพวกนี้ก็เลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าค่ะถ้าไลฟ์ในบ้านเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ My Love J ไม่ห่วงเท่าไหร่แต่ว่าเราไปไลฟ์ตรงนะคะที่มันเป็นอันเนี้ย My Love J ห่วงเนาะนะคะ ก็นี่แหละความห่วง <laughs> คิดเยอะค่ะทุกคนเพราะเราเห็นข่าวมาแบบนี้เยอะนะคะเห็นข่าวเดี๋ยวลงทางเมืองนอกก็มีเหมือนกันนะคะทุกคนทางเมืองนอกเนี่ย โทรศัพท์เอาเข้าไปเตาแก๊สน่ะ ยังระเบิดเลยนะคะ ทุกคน มายเลิฟเจก็ห่วงแม่ที่สวที่ทำกับข้าวกันน่ะนะ แล้วใช้โทรศัพท์ไปถ่ายกล้องใกล้ๆเนี่ยอู้ยมายเลิฟเจห่วงเหลือเกินค่ะ เพราะว่าที่ประเทศนอกเนี่ย นะคะ โทรศัพท์เนี่ย แกไปเปิดแก๊สเตาแก๊สนะคะจะทำกับข้าวน่ะ แล้วมันไปเสถียรกับไอ้โทรศัพท์นะคะ ตอนโทรนะคะ แล้วมันก็ระเบิดขึ้นมาเลยเนี่ยโอ้ยมายเลิฟเจเจห่วงนะคะ ห่วงเพราะว่าเกี่ยวกับทางแก๊สอะไรพวกนี้เราไปทำกับข้าวอยู่ใกล้แก๊สโอ้ยมายเลิฟเจห่วงค่ะ ไม่รู้อะไรเราดูข่าวแล้วเราเห็นแล้วก็เลยห่วงนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะถ้าใครนะคะ ไปเจอไลฟ์สดป้าอะไรอย่างเงี้ยก็เนาะเตือนป้าบ้างเนาะมายเลิฟเจห่วงนะ คืออยากให้ไลฟ์ในบ้านของเราดีกว่าค่ะ บ้านเรามันป้องกันได้เนาะมันป้องกันเขาเรียกอะไร ไอ เกี่ยวกับ อุ้ยขนาดนะคะมายเลิฟเจเคยดูข่าวตอนนั้นไหมคะทุกคนนั่งในบ้านนี้แหละค่ะ แต่มันมีสายล่อฟ้าเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ร่มนะคะ ที่เรา กางกันฝนนะคะร่มที่เรา กางไว้กันฝนนี่แหละ ที่มันหักแล้วน่ะ เขาเรียกอะไร ตัวผ้ามันหลุดลุ่ยไปหมดแล้ว มันเหลือแต่โครงของมันนะคะ โครงของเหล็กนะคะ ที่มันอยู่ไม่ไกลกับไอ้บ้านเขาน่ะ พอฝนตกมาแรงๆฟ้าร้องมันไปผ่าเอาตรงนั้นแหละค่ะ คนในบ้านนี้น็อกเลยนะคะ คือมันสะเทือนไปถึงข้างในคือแรงของฟ้ามันลงไป มันทำให้ไปดูดนะคะ ให้ดูดคนที่อยู่ในบ้านนะคะ เนี่ยถ้าใครจำข่าวได้นะคะ ลองไปย้อนดูเนาะ มายเลิฟเจก็เลยห่วงป้านะถ้าเผื่อวันไหนเน็ตมันหลุดนะช่วงที่เรา ไลฟ์ อยู่กับฝนน่ะ มันอันตรายนะคะ ทางที่ดีไม่ควรจะไลฟ์ <laughs> ไม่รู้ว่าอะอยู่ที่ลุงป้าแล้วกันแต่ด้วยความว่าเราเป็นห่วงนี่แหละค่ะ ก็เลยเอามาพูดนะคะ มาพูดมาให้เห็นว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง แม้แต่โทรศัพท์ ที่ใช้โทรศัพท์ในขณะทำกับข้าวนะที่ประเทศนอกด้วยซ้ำไปนะคะ มันยังระเบิดเลยอ่ะ ประเทศนอกอะในตัวเมืองแท้ๆนะคะ แล้วเน็ต Wi-Fi มัน อันนี้อยู่แล้วเนาะแต่มันไปเสถียรกับไอ้เตาแก๊สนะคะ กับเครื่องโทรศัพท์อะการโทรกำลังโทรศัพท์อยู่นี่แหละค่ะ แล้วเดินไปที่เตาแก๊สนะมันระเบิด สองคนนะกระเด็นกระดอนกันออกมาจากเตานั่นแหละค่ะ นะคะ อันนี้เขาเอาให้ดู เพราะว่าในบ้านเขาจะมีกล้องเนาะกล้อง เขาเรียกอะไร ติดกล้องไว้นะคะ ติดกล้องวงจรปิดไว้นะคะอุ้ยมายเลิฟเจเนี่ยคิดกว่าจะนึกออกว่ากล้องวงจรปิดนะคะนั่นแหละค่ะเนาะด้วยความเป็นห่วงก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แหละค่ะเพราะเมื่อตอนกลางวันเนี่ยพูดพูดพูดไปไม่รู้เครื่องมันดับตอนไหนนะคะ เพราะว่า เครื่องมันเต็มนะคะ มายเลิฟเจเจก็พูดไปตั้งนานนะคะ แต่พอไปลงแล้วเอามาย้อนดู8 นาทีกว่ามั่ง4 นาทีกว่ามั่ง5 นาทีกว่ามั่งทั้งๆที่ตัวเองพูดไปคิดว่านานแล้วนะคะ เนาะแต่ว่ามันเครื่องมันดับ มายเลิฟเจก็เลยไม่ได้ฝากช่องอะไร เลยเนาะก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันเข้าไปติดตาม ดูเป็นกำลังใจให้กันและกันตามช่องต่างๆ ที่เรารู้จักกันนี่แหละเนาะแล้วก็ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยแล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะ นะคะ ไม่ว่าเราจะเจอกันที่ไหนนะคะ ช่องไหนอะเราคนเดียวไม่สามารถจะดูได้ทุกคนหรอกค่ะ ก็ ช่องนี้บ้างช่องโน้นบ้างไล่กันไปเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกคนนะคะ ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนเลยละค่ะมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ เพิ่งเอามาใส่วันนี้ <laughs> พรุ่งนี้ถ้าอากาศเย็นเดี๋ยวต้องใส่อีกวันนะคะ เสื้อแขนยาว เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ